สวัสดีจ้า อันนี้บ่แม่น อี พี สามเด้อจ้าเด้อแบบว่า คำว่าแม่น้องต้นข้าวอะเนาะก็เว้ามาหลายรอบแล้วเนาะสำหรับบางคนที่รู้จักน้องต้นข้าวกะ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 ก็คืออย่าเพิ่งเบื่อเด้อจ้า <laughs> สำหรับอ่าผู้ที่ติดตามใหม่เนาะจ้าเนาะคือนางบ่ยอมจ้านางอยากออกกล้องจ้านางอยากอยู่นำแม่จ้าเวลานางไปเลื่อนคลิปเห็นคลิปแม่เล่นนางจะถามว่าแม่หนูไปไหนทำไมหนูไม่เห็นแม่เลยแม่ถ่ายตอนไหนทำไมแม่ไม่เรียกหนูเลยที่จริงอันนางเป็นสาวแล้วจ้านางโลกส่วนตัวสูงจังใดนางก็อยากเผยโฉมเนาะ <laughs> นางก็อยากเผยโฉมเนาะมาจ้ามารับชมอันเบ้าหน้าอันสวยงามของนางจ้าเชิญค่ะคุณต้นข้าว <laughs> คุณต้นข้าวเชิญค่ะเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆแม่จ๋าจ้า อันนี้ละจ้าฟันกับผูผูจ้าแขวกับบ่แปงจ้าจังใดกะเป็นกำลังแรงใจให้แม่น้องต้นเขากับน้องต้นเขาเนี่ยเด้อจ้า เพื่อมือใดอันน้องต้นเขาอารมณ์ดีๆเนาะจ้าเนาะก็สิมีคลิปสวยๆงามๆเฮ่ๆฮ่าๆไปแล้วจ้าคลิปสวยงามคือสิบ่มีหรอกจ้าคือสิไม่ได้คลิปฮ่ากันจ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำไง
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย